อ่าต่อไปข้อสิบเก้าฝาดเย็น
ฝาดเย็น
แก้ไข้กระทุ้งพิษเออแก้ไข้หัวแก้ไข้ต่างๆน่าจะเป็นอะไร
รากเพกา พิกัด เพกานี่แหละ
รากมะเดื่อชุมพร
ครับมะเดื่อชุมพร
เสือ มะเดื่อใช่
ตีสมุทรตีสุกติสมุทฐาน
เอาเหรอ โอ้
เราก็เดาถูกอีก
เดา
ไม่แล้วอ้าวคือรากเพกาเนี่ยพิกัดอะไร
พิกัดเอ่อรถฝาดเดี๋ยวนะ
อ่าแล้วมัน
พิกัด
พลิกพลิกรากเพกาอยู่ผลสมุทฐานป่ะ
รากเพกา
ไม่อยู่ก็ผิดอยู่แล้ว
กระสุน
เห็นไหมเราสามารถเช็คช้อยได้
รากเพการากแคแดง
สุขติ
รากเพกาก็อยู่สุกติสมุทฐาน นะฮะรากมะเดื่อชุมพรรากเพแคแดงรากเพการากแคแดงใช่ไหม
ใช่
อ่าข้อยี่สิบรสเย็น แก้กามโรคแก้ปวดศีรษะ
ข้อสองว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
อ่าอยู่ในตรีเพชรสมคุณครับข้อสอง เอา
เอากามโรคเรา
นี่ไม่แน่ใจว่า
ฝักราชพฤกษ์
ไอ้เคไอ้เค
ว่านหางจระเข้ลงทองนี่ใช่ไหมอาจารย์
ไอ้เคปวดหัวไง
ฮะอ่า
ฝักราชพฤกษ์ว่านหางจระเข้ลงทอง
รากว่านหางจระเข้ลงทอง
ว่านหางจระเข้
รากนะ ข้อยี่สิบเอ็ดพิกัดตรีสัตตกุลามีชื่อเรียกอย่างว่าอะไร
รัตนกุลา
อ่ารัตนกุลาข้อสอง ยี่สิบสองพิกัดยาในข้อใดที่มีสรรพคุณบำรุงไฟธาตุขับลมแก้อากาศธาตุ
ตี
แสดงว่าต้องมีอะไรมีอากาศธาตุสิบเนี่ยต้องมีอะไร ต้องมีอะไรแก้อากาศธาตุสิบประการเนี่ยต้องมีอะไร
สิบประการ
ต้องมีขิง
ต้องต้องมีขิงต้องมี
ต้องมีขิงถูกไหม
ต้องมีเหง้าขิงแห้ง
ตีสัตว์เมาอ่ะ
ก็ตีสัตว์คืออะไรอ่ะ
ตีสัตว์กุลา
เออก็เงาขิงสดหรือเงาขิงแห้งก็เหมือนกันใช้ได้ สัตตกุลามีอะไรได้บ้าง
เงาสดเอ่อเทียนขาว
กุลาเทียนดำลูกผักชีลา
ที่สุคน
เทียนดำลูกผักชีลาเงาขิง
ที่สุคนเนี่ย
ใช่ไหม ไม่ใช่ตีสุคนมันของหอมใบกระวานราก
เทียนดำลูกกุชีลาเงาขิงสด
ใช่ไหม
เงาสด
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยมันแก้อากาศแสดงว่าต้องมีขิงแน่นอน แล้วตัวไหนที่มีขิงก็คือตีสัตตกุลา
สัตตกุลานะฮะ
หรือว่ารัตนะ
ครับเทียนดำลูกผักชีลาเง่าขิง สด
สด
เออสดหรือแห้งก็โอเคได้ ยี่สิบสามรสฝาดคุมธาตุแก้อาเจียนอติสาร แก้อติสารแก้บิดปวดเบ่งปวดเมื่อย น่าเป็นไรครับ เปลือกฝิ่นต้นของเกสร มาดหรือเพศก็ได้ในนี้ไม่มี นะครับ ยี่สิบสี่สมุนไพรในข้อใดแก้ปวดฟันรำมะนาด
ดอกกานพลู
ดอกกานพลู
พูดเก่งนะพวกเราเนี่ย
ผิวสมั่งนะ
โอเค
มั่นใจข้อนี้ไม่ยอมนะ
ข้อยี่สิบห้าการจำกัดตัวนาตัวยาที่แก้พิษตามกาลสามอย่างคืออะไร แก้พิษตามกาล
ตามการ
ผักชีล้ ดอกจัน
ชื่อชื่อพิกัดอะไรแก้พิษตามการเนี่ย
เอ่อเอ่อพิกัด
แก้พิษตามกาล
ตรีพิกัด
พิษตามการ การละ
การ
การละพิษ
การละพิษ
ใช่ไหมการละพิษก็ต้อง รากกะเพราแดงหัวกระชาย
เง่าข่า
เงาขา
Yes.
เห็นไหมต้องสลับไปสลับมาได้ ระหว่างพิกัดกับตัวยา เขาอาจจะออกตัวยามาให้เขาอาจจะไม่บอก
ไอ้เหี้ยจริงไม่เดานะ เดาถูก
ยี่สิบหกเผ็ดร้อนขม
รากกระชาย
แก้โรคแก้โรคในปากคอผ่านมาแล้ว
หัวกระชาย
บำรุงกำหนัดมีบำรุงกำหนัดอาจารย์
บำรุงกำหนัด
บำรุงกำหนัด
ราก
เดี๋ยวนะ
จะเอาหัวเออ
รากโอ้โหนี่ไง
รากชายราก
รากกระชายเนี่ยรากกระชาย
รากใช่ไหม
รากก่อน
รากหรือหัว
รากฮะรากรากครับไม่ใช่
รากเดี๋ยวมาเอ๋บอกราก
อ๋อโทษทีจริงๆต้องใช้หัว
หัว
ถ้ารากเนี่ยแก้ตามไตด้านแต่หัวเนี่ยบำรุงกำหนัดได้แล้วก็ แก้บิดมุกเลือดปวดมวนท้อง
โอ้
ถูกที่สุดก็เลย
โห
ตกลงอะไรเนี่ย
หัว
หัวกระชาย
ราก
ถ้ารากเนี่ยแก้กามไตด้านลองดูดิ
รากนะเฉพาะราก
รากมันจะแก้
อันนี้มันไม่มีการตายด้านนะอาจารย์
ฮะ
อันนี้ว่าบำรุงกำหนัด
บอกมันบำรุงกำหนัดนะอาจารย์
ค่ะ
ก็ใช่ไง
อาจารย์อาจารย์พูดถูกต้องแล้ว
ก็ใช่ไงก็เนี่ยเราท่านก็ดู
อย่าอย่าแก้อีกเลย
<laughs> คือรากมันมีสรรพคุณเดียว
เออบำรุงกำหนัด
แก้กามไตด้านแต่หัวเนี่ยมันบำรุงกำหนัดได้ด้วย
แก้กามตายด้าน อ่า
แล้วตก
ราก
รากแก้กามตายด้านจำไว้พวกเรา
รากแก้ตามไปได้
สองคนนี้นะสองคน
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะดูกระชายดิก็ไก่หัวเง่า
หัวกระชายที่เรากินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่กระชายที่เรากิน
ผมก็ใช้ด้วย จะได้ไประบายสีถูกไหมเนี่ย
หรือกระชายดำอะไรก็โอเคก็บำรุงกำหนัดเห็นไหมนึกถึงกระชายดำ
ชอบเจอระบายเลยนะ
นึกถึงกระชายดำ
ตกลงถูกต้องถูกต้องนะ
กระชาย
สิบยี่สิบเจ็ดฝาดมัน
เอาเลยเว้ย
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกหัวนะ
ยี่สิบหกหัวกระชายไปแล้วไง
ยี่สิบหกหัวเหรอ
หัวหรือรากอาจารย์
หัวฮะ
หัวหัวเลย
หัว
รากนี่แก้การตายด้านครับพี่ พี่จะให้ผมผิดไปถึงไหน
<laughs>
ผมอุตส่าห์หัวถูกแล้วเนี่ย
มันจะมีแก้บิดมูกเลือดแก้ปวดท้องได้มันลดร้อนไงขับลมแก้ปวดท้องจุกเสียดอะไรเงี้ย
รถฝาด
เจอไหมเจอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าลองดูนะไม่เป็นไร
รถฝาด
ข้อฝาดมัน
สมอไทย
โอ้ระบายท้องเอ้ยสมอไทยฝาดเลยสมอไทยต้องมีเปรี้ยวถูกไหม
สมอ สมอสมอเทศนะ
โอเค ลงท้องก็เบื่อเมา สมอเทศก็เปรี้ยวฝาดเปรี้ยวฝาดใช่ไหมงั้นเหลือตัวเดียวก็คือโกดน้ำเต้า
โอเค ปรากฏว่ารสอะไรรสฝาดมันน่ะ
ครับฝาดมันระบายท้องแผน
จีน
ประเทศจีนจีนเนี่ยใช้โกดน้ำเต้าลดความอ้วน
น้ำเต้า
อืม
โกดน้ำเต้าเนี่ยเขาใช้ทำยาลดความอ้วนประเทศจีนอ่ะ
ในในนี้นะฮะหัวกระชายนะฮะ
อืม
รสเผ็ดร้อนขมหอมสรรพคุณแก้ปากเปื่อย
อืม
ปากแตกเป็นแผลขับระดูขาวใจจับ แก้ปวดมวนในท้องแก้บิดมุด
อ่าบิดมูกเลือดใช่
มูกเลือดแล้วก็ บำรุงกำลัง
กำหนัดหรือกำลัง
กำลังเฉยๆไม่มีกำลังนะฮะแล้วก็เหง้าหรือรากใหญ่ที่ติดกับหัว
อือฮึ
รสเผ็ดร้อนขมเล็กน้อยสรรพคุณแก้กามไตด้านทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวย
อืม
ถูกต้องแล้ว
อืม
มีคุณสมบัติคล้ายโสมจีน
ครับผม
อ่าฮะ
เอาไงเนี่ย
ถูกต้องแล้วฮะ
ต้องเป็น
บำรุงกำลังกำกำหนัดนะก็อย่างกระชายดำเนี่ย
ก็ไม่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 ใช่ รากแก้กามแต่ท่าน หัวหัวแก้กำลังกับกำลังกำหนัดอันเดียวกันพี่
แก้ปิดมูกเลือด
ใช่
คึกคึกอ่ะ กำลังคึกอ่ะมีกำลังมีกำลัง
คึกคึก
จะจะมีแรง
นะ
เออเป็นคึก
พี่จะผ่านข้อนี้ไปได้ยังไง
เป็นคึกไปฝึกเขย่าแล้วกัน
ได้ไหม เออ ไม่เห็นผมผิดเลย
โอเค
อ้าวกดน้ำเต้าก็ได้กดน้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้าก็ได้
ข้อยี่สิบแปดรากกล้วยตีบ นะฮะ
เนี่ยเรา
โอ้ มันมันมันแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ด้วย
ฝาดเย็น
เย็นเย็น
แสดงว่าต้องมีอะไรเย็นไหมต้องมีเย็นไหม
ฝาดเย็นฝาดเย็น
ต้องมีเย็น
อ่าแต่มีเย็นสามข้อเลยสี่ข้อเลย <laughs> ยังเดาไม่ได้
เย็นจืด
ขับปัสสาวะมึงให้แก้ท้องไข้ท้องเสีย
มันขับปัสสาวะไง
เย็น
รากมันเหรอคะ
ไม่ใช่
รากกล้วยตีบ
ไม่ใช่มันแก้ไข้ท้องเสียด้วย
ฝาดเย็นฝาดเย็น
ถูกต้องต้อง
ฝาดเย็นต้องฝาดเย็นแก้
ฝาดเย็น
ต้องฝาดเย็น
ท้องเสียต้องฝาดเย็น
เห็นไหม
แค่ท้องเสีย
รากกล้วยตีบเย็น
เห็นไหมดูเขาให้
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เออเขาให้สรรพคุณมาแล้วให้เดา
เห็นด้วยเห็นด้วย เห็นด้วย
ถ้าเราจำรสไม่ได้เราก็ย้อนเดาย้อนกลับใช่ไหม ก็คือ
มีฝาด
แน่นอนมันต้องมีเย็นแล้วก็ แล้วมันแก้ไข้ท้องเสีย ท้องเสียก็ต้องใช้ฝาดถูกไหม
ใช่
เออ
ตีอภัย
ถูกต้อง
สามารถที่จะย้อนกลับมาได้เหมือนกันถ้าเรารู้รสนะ
จับตีอภัย
ยี่สิบเก้าขม แก้กระสายบำรุงน้ำดีเป็นไรอะไรรสขมมั่งในเนี้ย
เมล็ดโหระพา
โหระพาร้อน
ลูก
กวานร้อนเลี้ยวร้อน
ร้อนลูกราชดัด
ลูกราชดา
เหลือราชาดัด
ราชดัดร้อน
ราชดัด
ผมผม
ผมลูกราชดา
ใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราจำรสได้เนี่ยตัดโชะโชะโชะ
เลี้ยวใหญ่ก็ร้อนพิกัดคันธวาสเลี้ยวใหญ่
นี่ร้อนหมดเลยเร็ว
ตะวันก็ร้อนหมดตะวัน
ร้อนค่ะกวานก็ร้อนใช่ไหม
เอาวางก็ร้อน
ที่มันรสขม
yes
หอมหอมร้อน
เฉยๆโหระพาก็ร้อน
ครับ ครับโหระพาร้อนจ้ะ
ตะวันก็
มีลูกราชดาอย่างเดียวผม
ก็ร้อน
ใช่เห็นไหม
ถูกต้อง
เห็นไหมการการการทำการทำบางทีต้องสังเกตรสยาตัวอื่นด้วยมั้งเราก็ต้องสังเกต
รักใส่ย้อยอ่ะ สามสิบนี่ผิดแน่
รากไทรย้อยรสจืด
ข้อหนึ่ง
นะอะไร
ข้อหนึ่ง
ขับปัสสาวะ
อ่าถูกต้อง
นี่
เอ
หนักแน่นหนักแน่น
ขับปัสสาวะแก้กระสายไตพิการ
เออเอาสิ
เอาสิ สามสิบเอ็ดสมุนไพรที่มีสรรพคุณแก้ริดสีดวงทวาร
ข้อสอง
สอง
ข้อสองเร็วใหญ่
เร็ว
ลูกเร็วใหญ่
เอออ่าพิกัดถูกใช่ไหมมันคันธวาสคันทวาร
ใช่ใช่ คันธวาร
แต่ต้องประกอบไปด้วยเลี้ยวใหญ่ ลูกเลี้ยวใหญ่แล้วก็อะไรอีก
ลูกเร็วใหญ่
อีกสองตัวอะไร เลี้ยวใหญ่แล้วก็อะไรพิกัดเนี้ย
เอ่อ ลูกเร็วใหญ่
เอาเอาเอา
ข้าวกระพึก
เอา
ไม่ใช่
ลูกจันเทศดอก
ลูกจันเทศการภู
จันเทศการภู
ใช่ไหมอย่าลืมด้วย คันธวาสลูกเลี้ยวใหญ่คล้ายๆกับอะไร ลูกตีคันธวาสเนี่ยมีอะไรคล้ายกับอะไร
ที่คนฆ่า
พิษจักร
เทศ
พิษจักรจะเป็นลูกผักชีล้อม ลูกจันเทศการภู ใช่ไหมเหมือนคล้ายๆกันไหมสองตัวเหมือนกันต่างกันที่
ใช่ใช่
การภู
ตัวหน้าใช่ไหมฮะ
พิจัก
พิษจักรก็คือ อะไรครับพิษจักร
ลูกผักชีลูกจันเทศ
ที่
ฝักราช พิสจักรคืออะไรผู้ลูกชีล้อมลูกจันเทศการภู
ลูกผักชีล้อมเอ่อ
ลูกจันเทศการภู
ลูกจันเทศกาทู
เออแต่คันธวาสลูกเร็วใหญ่ลูกจันเทศการภู
ดอกการ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นสองพิกัดนี้
ดอกการ ดอก
อ่าต่างกันตัวแรกตัวเดียว นะให้สังเกตนะ
ขอให้นั่นมันการพูเฉยๆแต่มันไม่ได้ระบุว่าอะไร
ก็ก็การภูหรือดอกการภูเหมือนกันแต่มันต่างกันตัวแรกไง
จากลูกเรียกกับลูก
เออสามสิบสองใบกวานในตรีสุคนกับใบกวานในตรีธาตุเป็นต้นชนิดเดียวกันหรือไม่
นี่เดียวกัน
ต่างชนิดกัน
ตรีสุคน
อืม
ต่างชนิดกัน
จริงๆทุกวันนี้เขาใช้ ใบใบกระวานเทศ นะใบกระวานเทศ กระวานเทศซึ่งเป็นเครื่องเทศของ นิตินัย ไอไอเครื่องเทศของ ของฝรั่งที่เป็นใบกระวานอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร
ซินนามอน
ไม่ใช่ซินนามอนคืออบเชย ที่เป็นใบกระวานหอมๆอ่ะ กระวานเทศใบกระวานเทศ นั่นแหละเขาเขาใช้เป็นจริงๆมันก็คือต่าง
ผมจำได้ว่าตรีสุคนมันมีใบกวานด้วย
นี่ใบกระวานมันกระวานเนี่ยเรามีสองอย่าง กระวานที่เป็นเหมือนเง่าข่า ที่เป็นลูกกระวาน
อ่า
กับใบกระวานในพิกัดเนี่ย มันคือใบกระวานเทศ
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ที่เราไปดูใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเราเออไม่ใช่ใบนี้
ตอบว่าไม่มีข้อใดกล่าวถูกต้องเพราะว่าใบกวานในตรีสุคนจำไม่ได้
ครับ <laughs> ต้องต่างชนิดกัน ต่างชนิดกันครับ
ต่างชนิดกัน ข้อสามใช่ไหม
ครับข้อสามข้อสองนี่
ข้อสอง
สามสิบสามการจำกัดผลไม้ให้คุณสี่อย่างคืออะไร
จตุพลาธิกะ
จะ ตุ
จตุพลา
ที่กะ
ธิกะ มีอะไรบ้างจตุพลาธิกะ
เทศไทยป้อมเทศ
หมอไทยเทศลูกมะขามป้อม
ครับตีพลาบวก
ป้อม
ลูกประคำ
ตีพลาบวกเทศ ใช่ไหม
เทศสมอเทศ
บวกเทศ
อ่าอ่า
เทศสมอเทศ
อ่าฮะ ข้อสามสิบสี่ข้อใดไม่ใช่เภสัชวัตถุที่อยู่ในจตุกาลธาตุ
รากว่านหนาม
รากว่านน้ำ ต้องหัวว่านน้ำเลย
ต้องเป็นหัว
อืม
ใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นระวังโดนหลอกนะ รากกับหัวมันมีเหมือนกันหมดเลย
นอกนั้นรากหมด
อือฮึ สามสิบห้าอะไรแก้ลมในกองริดสีดวง
สามพัด ปวด
ปวดหัวบัว
ปวดหัวบัว
หัวบัว
เออ
ลมในกองริดสีดวงคืออะไร ใครจำได้
จบกองยาว
โน
อะไรเนี่ย
กองริดสีดวงคืออะไรริดสีดวงคือช่องว่าง
สี่
อากาศธาตุ
ลมที่ค้างค้างเป็นตอนๆอยู่ในลำไส้ เคยจำได้ไหมที่เคยบอกไว้ ลมที่ค้างค้างเป็นตอนๆอยู่ในลำไส้ถ้าเวลาเราไปเอ็กซเรย์เราจะเห็นมัน มันมันดำๆสลับกับขาวอยู่ในลำไส้ ลมที่ค้างค้างเป็นตอนๆอยู่ในลำไส้ นะครับ รากมะกล่ำเครือมีชื่อเรียกอย่างว่าอะไรครับ
กับ
ตาหนู
อ่าไม่ใช่ตามแมวเหรอ <laughs> ตาหนูนะตาหนูตาหนูนะครับมะกำตาหนูมีพิษไหม
มี
ห้ามรับประทานใช่ไหมฮะสารตายอย่างเดียวแค่แตกเม็ดเดียวก็ตายแล้ว
ตัวรากไม่ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าอย่ากินเม็ด
เม็ดมันไม่ได้
รากไม่เป็นไรแต่เมล็ดมันอ่า
ใบ ใบรสหวานแล้วก็แก้น้ำลายเหนียว
อ่าเป็นทั้งเถารากใบได้แต่ยกเว้นเมล็ด สามสิบเจ็ดบำรุงธาตุขับโลหิตฤดูกระจายเลือดลมแก้ริดสีดวงเกลื่อนฝี
รากชะคราม
เอารากอะไรดี
มันเหมือนสะค้าน
เอาสถาน
กระจายลงผมว่า
เกลื่อนฝีริดสีดวง
ผมว่าไปอยู่ในธาตุอาโปไงผมเลยตอบชักถูก
ไม่ใช่
เป็นสะค้าน
ตอบเจตมูลเพลิง
มันกระจายเลือดลม
เอ๊ะแล้วว่าแล้วมันขับฤดู
เขาเจตมูลเพลิงแดงเนี่ยมาบดเป็นผงนะมันร้อนมาก
ขับฤดูใช่ไหมเขาถามขับฤดูใช่ไหมอาจารย์
มันร้อนนะครับพอมันร้อนเนี่ยคำว่าเกลื่อนฝีคืออะไร
ตอนนี้ยังฝันอยู่
เกลื่อนฝีคืออะไร คำว่าเกลื่อนฝีคืออะไร
เกลื่อนสีคือ สีสีเกลื่อน
เกลื่อนฝีเนี่ยโบราณเนี่ยก็คือทำให้มันแตกออก
อ๋อทำให้แตก
มันกำลังเห็นไหมมันอักเสบอยู่แล้วมันก็นูนบวมใช่ไหม
ทำให้แตก
เขาจะใช้ไอ้สมุนไพรลดร้อนโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ยผงผงแล้วไปโรยไปพอกไปทานแล้วเสร็จก็ทำให้ให้มันหนองมันแตกออกมาซะ ไม่งั้นถ้าหนองหนองออกแตกแล้วมันก็จะเบาขึ้นถ้าหนองมันอยู่นะโอ้โหมันจะปวดมาก นะครับมันมียาไทยของเรามันมีตั้งแต่ บ่มหนอง ตอนแรกมันขึ้นมาแบบมันนั่นมาเราบ่มหนองก็คือทำให้มันสุก
เอาสุกเร็วขึ้นนะฮะ
เร็วขึ้น นะฮะแล้วก็เกลื่อนฝีก็คือทำให้มันแตกออก
เร็วขึ้น
คำว่าเกลื่อนนะ งั้นจะใช้ยาตัวนี้ใช้ เจตมูลเพลิงเนี่ยบดเป็นผงแล้วก็ไปทามันจะร้อนแล้วมันจะเร่งให้แตกเร็วขึ้น ไม่งั้นจะปวดทวง
เกลื่อนสี
และเกลื่อนฝีนะฮะ ถ้าแล้วก็ทำมีหนองให้ยุบ ทำให้หนองยุบก็ต้องใช้ยาพวกลดเย็นต่างๆไปพอกนะครับสามสิบแปดถ้ามีอาการเป็นไข้ตัวร้อนในกระหายน้ำน้ำลายเหนียว เราจะใช้ยาตำรับไหนดี
เบญจกูล
มันจะบูน้อย
ว้าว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 แก้ไข้เธอจะใช้เบญจกูล
ลงวิเชียร
เดี๋ยวตีตายเลย
เป็นวิเชียร
นี่ตายไหม
ตายครับตายครับ
คนไข้ตายไหมเนี่ย
ตายครับตาย
ลงวิเชียรลงวิเชียร
ดีช้าสาเจขิง
แล้วแต่
ไม่ไม่ตายตายก็หมอตู่แล้วมึง ดังเลย ไม่ได้นะครับเพราะว่าคนไข้ตัวร้อนอยู่แล้วเบญจกูลมันยาลดร้อนห้ามต้องใช้ยาลด
เบญจโลกิเชียน
เออเบญจโลกวิเชียรก็คือยาห้าราก
อ่ะ
ห้าล่าง
ไม่ใช่เป็นจมูกน้อยเหรอ
ไม่ใช่
ว้าว ยังไม่ใช่เออ
แต่เบญจมูลน้อยมันแก้น้ำลายเหนียวนะ
เขาถามไข้ไง เขาถามไข้
เออน้ำลายเหนียว
อ๋อมันมีใช่ใช่ใช่มันมีน้ำลายเหนียวมันใช้ได้โทษที
มีน้ำลายเหนียวด้วยนี่
เบญจมูลน้อยป่ะ
อ่าโอเคเบญจมูลน้อยเพราะว่ามันมีน้ำลายเหนียวด้วยแต่จริงๆมันแก้ไข้ได้เหมือนกัน
มีน้ำลายเหนียวอาจารย์ เออมีไข้เหมือนกัน
แต่มันมีน้ำลายเหนียวเพราะว่าเบญจมูลน้อยมันมีราก
ร่าง
เออรากมะเขือคืนรากมะอึก
มาอึ
อ่าตรงนี้จะแก้น้ำลายเหนียวโอเคถูกต้อง เห็นไหมบางทีเราเลือกได้ แต่ถ้าไม่มีน้ำลายเหนียวเราก็ใช้ยาห้ารากได้อย่างเดียวแต่มันมีน้ำลายเหนียวปั๊บเราก็ใช้เบญจมูลน้อย
ได้
คือพิกัดยาเนี่ยสามารถประยุกต์เป็นตำรับยาได้ นะ ตำรับยาได้เลยนะ
มันจะมูลน้อยมันจะมีมูลใหญ่เป็นข้อสอบเป็นจะเป็นจะมูล
รสชาติเป็นมูลใหญ่
มูลใหญ่ก็เป็นพวกรากอะไรครับ
มะตูมลำไย
รากมะตูมรากลำไยเพกาแคแตคัดลิ้น
ลำไย
พวกนั้นจะแก้ไข้ใหญ่ๆสามสิบเก้าถ้าเป็นไข้พิษไข้กาฬไข้หัว
แก้ไข
นี่
อืม
กับวิเชียร
เนี่ยเอาโลกวิเชียน
อ่าอันนี้แหละพวกไข้พิษไข้กาฬไข้หัวในคัมภีร์ตักกศิลา
โลกไข้ไม่ตายแล้วเป็นโลกวิเชียน ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้ว สี่สิบเบญจโลกวิเชียรมีคำแปลว่าอะไร
ยาห้ารากรากไม้ทั้งห้า
ลากไม้ทั้งห้า
การจำกัดตัวยาที่ มีคุณอะไรครับเสมอภาคด้วยแก้ววิเชียร
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
คือ
แก้ววิเชียรห้าอย่าง
แก้ววิเชียรใช่เอ๊ะ
ข้อสองข้อสอง
นะข้อสอง
ข้อสอง ข้อสอง คำแปลคำแปล
อะไร คำแปลอาจารย์
คำแปลของของของพิกัด
จำจำกัดจำนวนตัวยาเสมอด้วยแก้ววิเชียรห้าอย่าง
แก้วห้าดวงยาห้าราก
ครับ
คือแก้วห้าดวงยาห้าราก
แก้วห้าดวงยาห้าราก
หรือเพชรสว่างก็เรียก
ใช่
แสดงว่าถูกทั้งสองข้อ
อ๋อไม่ต้องเอาทางคำแปลของเบญจ
เอา
โลกวิเชียรครับเอาคำแปลเขาถามคำแปล
เอาคำแปลเฉยๆค่ะ คำแปลก็คือข้อสองถูก
คำแปลไง
ข้อสอง
แต่มัน เรา
ข้อหนึ่งไม่ถูกครับ
ไม่ถูก
มันต้องแก้วห้าดวงยาห้ารากอันนี้มันแก้วห้าดวง
ยาห้าอย่าง
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
แสดงว่าต้องข้อสองถูก
ใช่ครับข้อสองถูกครับ
ข้อสองถูกแล้วค่ะ
ห้ารากก็คือ
ถ้ามีอาการมดลูกพิการจะใช้ยาตัวไหนดีครับ ของ
เดา
เบญจโลหะ
ว่าน
ไม่ได้
ว่านสาเหล็ก
ว่านสักเหล็ก
ถูกต้องสากเหล็ก
เดาโอ้โห
โอ้โห
ว่านอ่าว่านที่แก้มดลูกพิการมีอยู่สองตัวเออสามตัวนะจำให้ดีนะจดเพิ่มไป ว่านสากเหล็กว่านชักมดลูกแล้วก็ว่านมหาเมฆถูกต้อง
มหาเมฆ
มีอยู่สามว่านถ้าพูดถึงมดลูกพิการเนี่ย
ว่านหาเมฆ
ชักมดลูก
ครับแล้วก็ว่านมหาเมฆที่ผ่าออกมาจะสีม่วงๆเนื้อจะแทรกสีม่วง
ว่านสักเหล็ก
แล้วก็สากเหล็กซึ่งอยู่ในพิกัด
ว่านมหาเมฆนะฮะ
เบญจ ว่านมหาเมฆครับสามตัวนะสามว่านนี่ที่ถ้าพูดถึงมดลูกพิการให้นึกถึงสามว่านนี้
อ่า
นะครับ
เหล็กมดลูกมหาเมฆ
แล้วว่าสักเหล็กมันเป็นไง
สากเหล็กต้นเหมือนมะพร้าว เราไปดูมาแล้ว
ใหญ่อย่างนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเตี้ยๆไอใบเหมือนมะพร้าว
อ๋อ นึกออกแล้ว โอเคโอเคนึกออกแล้ว
<laughs> จำได้ไหม
เออโอเค
เออ ข้อสี่สิบสองถ้าต้องการขับพยาธิดับพิษตานซางใช้อะไรดี
เบญจตา
เบญจตาลตาลทั้งห้า
อ่าถูกต้อง มีตาอะไรมั่งเร็วเร็ว
ตาลบ่อนตาลเทียน
ตาดำตาบอดตาเสี้ยนตาขโมย
การขโมย
ตาลขโมย
การขโมยเอ๊ะการขโมย ดำหมอนเสี้ยนกมล
ดำหมอนเสี้ยนกมล
เออเอาเอาหมดหมด <laughs> สี่สิบสามถ้าต้องการตัวยาที่จะช่วยบำรุงครรภ์รักษาใช้อะไรดี
เบญจ
เบญจเกสร
เกสร
ถูกอ่าเกสรทั้งห้าเบญจเกสรนั่นเองโดยเฉพาะเกสรบัวหลวงใช่ไหมที่เขาไปต้มกินบำรุงครรภ์นะครับ สี่สิบสี่แก่นจันทร์ในข้อใดไม่จัดอยู่ในเบญจโลธิกะ
จันเทศ
จันเทศ
มาดิ
อืมถูกต้องจันเทศอยู่
มดแดงขาวนิรบุสีมหาสดำ
เออเอออ่าโอเคถูกต้อง มาสิพิกัดมาสิจะฟันให้
มดแดงขาว
มดแดง
<laughs> เออมดแดงขาว
ข้อข้อผิดต้องเงียบสิ
<laughs>
คุณไปก็ก็นี่ก็สับไว้
ถูกข้อไหนถูกข้อไหน
เออมั่นใจนี่ฟันธงเลยนะ
เป๊ะเลย
สี่ห้าเนรบุสีมหาสดามอยู่พิกัด
โรติกะ
กะ
เบญจโลธิกะโอเค
เรียบร้อยงานนี้ถูกสี่ข้อ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยดิ
สี่สิบหกตังกุยเรียกอย่างว่า
เทียม
โกดเชียง
yes โอ้ย
มั่นใจ
แต่จริงโกดเชียงเนี่ยเป็นส่วนของรากเล็กๆแต่ตังกุยเนี่ยมันเป็นหัวใหญ่ของเขาแล้วก็จะฝานเป็นแผ่นๆใช่ไหม เอ่อสี่สิบเจ็ดเทียนอะไรที่มีสรรพคุณแก้อาเจียนได้
เทียนดำ
เจ็ดดำ
อ่าเทียนดำอยู่ในน้ำกระสายาด้วย
ใส่เยอะ
ถูกไหมเชื่อมโยงได้ด้วยนะพวกเรา
ครับผม
ดีทั้งห้ามีสรรพคุณตรงกันอย่างไรดี
เทียนดำของป้า
ทำฤทธิ์ยาให้แล่นเร็ว
อ่า
ทำฤทธิ์ยาให้แล่นเร็ว
ทำฤทธิ์ยาให้แล่นเร็วครับ
ครับ
ข้อสองนะ
ข้อสอง
ครับ ดีทำให้ฤทธิ์ยาแล่นเร็ว
มาแต่ตะเขาเราเขี้ยวเนี่ยมา
ถูกต้อง อืมมา <laughs> สี่สิบเก้าข้อใดเป็นสรรพคุณของอะไรเนี่ย
โหรา
รวมนะฮะสรรพคุณรวมโดย
วงเล็บพิษสัตว์นิดหน่อย
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ฮะพิสัตอาเจียน